มันสบประมาทแต่ผมก็บ่ปากบ่ตอบโต้ดอก
ซบประมาณ
ผมบ่ตอบโต้ผม
ว่าจังได
ครับมีพลิกมีวน
ก็บอกแค่ว่าเอามาต้ม แค่นั้นแหละเจ็บบ่ล่ะหูหลายเสียหลายบ่
มือมือปากของทางดีครับ
นะครับ
แพนบ่ได้มาเป็นหยังมันคือบ่ได้มาบักหมอนั่น
มันสุดครับ มันสุดครับ
นะครับลุงหลอดบอกเองนะครับผมมาแต่ลุงหลอดมั่นใจนะครับมื้อนี้นะครับคาดว่าสิแก้ทางใดนะครับผมแต่ว่าทางใดบ่ฮู้นะแต่ว่าทางใดบ่ฮู้นะ <laughs> ทางสูงนะครับผมทางสูง
ได้ครับหาคะแนนผ่านไป
เกือบก็ไม่ใช่ดิเอา เกือบไม่เอาแล้วเอาแต่หมวก โอ้ลุงหลอดนี่เนาะบอกแล้วลุงหลอดมานี่มันต้อง
น่าจะเขียว
เขียวสิ
เว้ย
ดูนะครับ
คลิปเดียวไม่คลิป ไม่บักขาม2 เม็ดเนาะ
เวียง
ช่าง
วนตีเป็นวงแคบ
มือสั่นเลยนะ
นี่เพจไอ้มิกมันมาโอ้สวัสดีครับผม
สุดยอดนะครับผม
ขยันพลิกขยันวนดีครับ
โอ้นะครับผมมาเชียร์บางนี้บางเดียวเล่นปะ
ยังเกียงหัวแต่กับวนรับ
ไม่
มากำ
ดี
มาขวางเขาสิมากั้งเขาสิเลยนี่
มาขวง เหงื่อแตกซาซาเลย
270 ผ่านไป
เฮ้ยตายแล้วนะครับ
ครูมันไหลครูมันไหลเนาะ
โอ้ยไหลอีหลีแล้วหมู่บ้านนี่
เอาบักไหล
ไหล
ครับเดี๋ยวมากระทบเส้นทางขาวๆไปลอง
ไหล 400 วะ
พี่นางว่าให้ยางเมื่อว่าสั่น
กันเบิ้งนะครับ
เว้
พี่นางบอกให้มาไล่ผมเด้
ย
กำลังขี่เข้ามาหาเริ่มจะเป็นเส้นทาง
เจ้าคือเฮ็ดแนวนั้นเจ้าคือเฮ็ดแนวนั้น
ครูมันไหลครูมันไหลไม่ได้ลอยหาพี่
ขาวๆนะครับ ครับ
เว่าเปิดดีวะ
แบบบังไพ่บอกเปิดหัวเลย แบบมาเปิดให้หน่อยเพียง
สุวรรณหงษ์เคลื่อนเลยครับสุวรรณหงษ์
คันเปิดหัวมันสิได้หลายนะ
ไม่ว่าท่านไปอยู่บ่
ยัง
ว่าย
โว้ยนะกราบสวัสดี FC สุภูสุขคนนะครับนี่คือหางบังไฟเพียวโปรดักชั่นนะครับ เพียวโปรดักชั่นนะครับ เกียรติมีทรัพย์นะครับของฝากจากย่างซุ่มน้อยนะครับ 0930895462 นะครับผม นะครับผม สวัสดีครับ ไอ้แพนนะครับแมนแพนหรือเพียว
แค่บ่ได้มากครับ
แพนบ่ได้มาเป็นหยังมันคือบ่ได้มาบักหมอนั่น
มันสุดครับมันสุดครับ
<laughs> สุดมาแต่เพียวเห็นปะ
ครับเชิญลุงหลอดมาถือต่อยนะครับ
โว้ยอีหลีวะนะครับโว้ยนะครับผมมันสิได้400กว่าพุ่นเด้ล่ะ
ลุงหลอดมักไรเนาะเขาก็ต้องแบบว่าเอื้อนพันธมิตรที่มีความชอบทางสูง
แล้ว เนาะโอเคน่ะเหลือแต่มันบ่
มันจังมาน ไปต้องลุงหลอดต้องไปเสียซอยผมเลย
โอ้ยเสียข่อยสิเสียนะครับ
เขาต้องลบคำสบประมาท
ได้
ลุงหลอดต้องมาเสียซอยผม
นะครับ ได้ข่อยสิเสียซอยเจ้าอย่างสุดใจเลยนะครับผม
บอก FC ลุงหลอดนะ
บอก FC นะครับผม
FC ลุงหลอดทั้ง1 ล้านผู้ติดตามนะครับทั้ง1
นะครับ
ล้านผู้ติดตามนะครับ
1 ล้านผู้ติดตามขาดบ่หลายเด้ขาดอยู่ประมาณ9 ล้าน900,000กว่า <laughs> 900,000กว่า
โอ้ยเดี๋ยวก็ฮอดครับเดี๋ยวก็ค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ
โอเคนะครับผม นะครับผมมา
ฝาก FC ลุงหลอดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ครับผม
นี่นะครับ
วันนี้ว่าอยากเผาหลายครับผมว่าเผาหลายแฮงผมไปมันบ่เป็นไปตามใจ
ลุงหลอดเมื่อก่อนนะครับเที่ยวโปรดักชั่นคือลุงหลอดเมื่อเลยนะครับฝ่าเมื่อ
ผมมีคำที่บอกนอนบ่หลับลุงหลอด
นอนบ่หลับบ่
นะครับ
เนี่ยอ๋อ
ยังไงก็ขอกำลังใจไปก่อนนะครับวันนี้
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมว่าขี้มือขี้เกียจเป็นของบ่แน่นอนนะครับ
ครับ
คนเอาบังไฟมากก็อยากให้มันขึ้นนะครับลางเทื่อไฟมันบ่หมานมันก็
แม่น เนาะ
เบิดแต่แนวเป็นนะครับมื้อนี้นะครับลุงหลอดมั่นใจนะครับผมมั่นใจเกินร้อยนะครับ
แก่มือครับแก่มือ
น้อง เบาเพียวบ่ต้องเว้านะครับเดี๋ยวลุงหลอดเว้าเองนะครับผมแต่ลุงหลอดมั่นใจนะครับมื้อนี้นะครับคาดว่าสิแก้ทางใดนะครับผมแต่ว่าทางใดบ่ฮู้นะแต่ว่าทางใดบ่ฮู้นะ ทางสูงนะครับผมทางสูงนะครับให้กำลังแรงใจนะครับผม
วันได้อึ้งเนี่ยเหรอวันได้อึ้ง
ได้อึ้งบ่ ได้อึ้งบ่ โกมว่าตกใจว่าคือสิได้อึ้งเนาะคือจังหวะลอยหาวิ
ตอนขึ้นนะ แนมหาอึ้งไข่
ตอนลง
ไล่หาอึ้งคุ้มไล่หาอึ้งคุ้ม
เมื่อวานที่ลีเล่นบ่ บัดนี้มันเขาข้อบ่ได้โอ้ย ข้อยาว
หูมองเลยล่ะครับหูมอง
หูมองแล้วนะครับผม <laughs> หูมองแก่หรือหูมองกำ
มันเปล่า
มันฝ่าวอ๋อมือว่านมันฝ่าวจักสิได้จุดบ่ได้จุดมันบ่ มันก็มาฝ่าวมาฟังใส่กัน
ต่อไอ้เทพไอ้สามอันตรายคำ
อ๋อคำ
โลเงินต่อพวกผมกับมืด
โอ้ยลุงหลอดสามอันตรายขึ้นทางหลอดกลับนะครับมื้อนี้นะครับไม่พี่น้องได้คิวได้ฮู้หรอบ่
คิว10
คิว10โอ้นะสุดยอดนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาเชียร์กันได้เดี๋ยวจอกนะครับจอกหัวก่อนนะครับผมเลยนะครับ
เอา
มื้อนี้สิทายให้ยาวๆนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับ
โอ้นี่จอกยอด
จอกยอดครับจอกยอด นี่คือเพียวโปรดักชั่นนะครับผมเดี๋ยวหลอดนะครับมาเชียร์บังนี่นะครับ บุ้ยเสือเพิ่นก็เอา นะครับน้องมอนอิงนะครับพูดนะเสือโลโก้ใส่นะครับผมสปอนเซอร์รายใหญ่ของเพิ่นนะครับ <laughs> เพียวโปรดักชั่นนะครับผมมอนอิงนะครับ รอลุ้นรอเชียร์นะครับคิวที่10เท่านั้นเดี๋ยวหลอดสิได้ทายให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมเพียวโปรดักชั่นครับ เพียวโปรดักชั่นนะครับบนฐานนะ อย่าหยุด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 ไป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  เฮ้รี่เลย สุดยอดการเดินทางครับ
ล่างไป
ล่างไปนะครับกับหัวกล้องแล้วเบิ่งหันนะครับตอนนี้ล่างไปครับ เดี๋ยวอากาศมันดีลุงหลอดที่สู้ไม่เห็นบังไฟมาเรื่อยๆนะครับ คออ้าวสวย มันนี่ข้อบ่ยาวนะครับ
นี่ข้อบ่ยาวมื้อนี้ข้อบ่ยาวกินเลย
ถ้าเผาได้ล่างไหมครับหัวไฟเปิดหน่อย ดังที่บอกเบื้องต้นนะครับอากาศวันนี้เหนียวเหลือเกิน พูดแล้วเบาเลย
พูดแล้วเบาเลยนะครับ อยู่ในกลุ่มควันนะครับ
โอ้อากาศวันนี้ เหนียวนะครับ
เอาใส่ละเบิ่ง
ไฟฟ้าหัวเปิดหน่อยๆนะครับแทบที่พอเปิดเลยแต่ว่าตีลังกาว่างหางได้ครับ
เอาลุงหลอดวันเห็นอยู่ในเมฆขาวนะครับ
ครับมันลงหัวละแต่ว่ากับพลิกวนได้ดีครับ ถ้าเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับเบิ่งตามมามันติดเปลี่ยนบ่อาการ จังที่บอกนะครับอากาศวันนี้
ซ้ำกันละอันล่ำยอดพันนั่น
เห็นโคโลอยู่กับบอลง ครับไต่ควันย่อยๆครับ หมุนตักหมุนวนตีเป็นวงแคบ น้ำหนักเอียงหัวน้อยๆแต่กับหมุนรับได้ดีครับ ครับขอบคุณทางจ้อยเจริญนะครับสำหรับน้ำดื่มนะครับ สำหรับเครื่องดื่มทางศูนย์จับเวลาครับ
ออก45 50 อีก
ขอบคุณจ้อยเจริญ
ออก45กินน้อยเดียวอีก
หาบ่เห็นดอกนะครับเดี๋ยวไปทายเพียวโปรดักชั่นละกันนะครับเมื่อหันสู้มาหลุดไปแล้วหาบ่เจอนะครับอย่างไฟก็อยู่สูงเติบอยู่ดอกนะครับผม
150ผ่านไป
150คะแนนผ่านไปนะครับลุงหลอดว่าน่าจะอยู่สูงนะครับหลุดกันไปครับ
200ครับหาคะแนนผ่านไป
เกือบก็ไม่ใช่เดี๋ยว เกือบไม่เอาแล้วเอาแต่หมวก โอ้ลุงหลอดนี่เนาะบอกแล้วลุงหลอดมานี่มันต้อง
น่าจะเขียว
เขียวสิ
เว้ย เห็นว่ามันสีเขียว เนี่ยแต่บังไฟก้อนขึ้นลุงหลอดลืมทายไว้น่าเครียดนะครับคิวชนกันนะครับ เครียดหนักเมื่อวานนี้ได้อึ้งโคมนะครับ
ลุงผมสิบอกความในใจฟัง
ว่า
ผมย่างเขาเนี่ย
ครับมันเป็นพื้นเท่าๆไปน้ำกันเบิดอรมณ์พี่น้องเลย
ผมไม่เข้าใจว่าคนที่มาดูบั้งไฟเนี่ยทำไมไม่ให้กำลังใจกัน
ว่าจังได
เขามองเขาเว่าถามคำถามที่มันสบประมาทแต่ผมก็บ่ปากบ่ตอบโต้ดอกผมบ่ตอบโต้ผม
จบประมาณ ว่าจังได
ครับมีพลิกมีวน
ก็บอกแค่ว่าเอามาต้ม แค่นั้นแหละเจ็บบ่ล่ะหูหลายเสียหลายบ่
ดูมือป่าเท่าๆเป็นพื้นครับ
ผมกำหลายสำนัก
จังไดอ่ะนะ
ที่เป็นบักประกายตะเวนนะครับ
กำหลาย
เฮ้ย
มองหันนะครับมองที่
อย่า
เลยมีคลิปเลยมีคลิป
หางอยู่นะครับ
เฮ้ย
ไม่บักขาม2 เม็ดเนาะ
เวียง
ช่าง
วนตีเป็นวงแคบ
มือสั่นเลยนะ
นี่เพจไอ้มิกมันมาโอ้สวัสดีครับผม
สุดยอดนะครับผมโอ้นะครับผมมาเชียร์บางนี้บางเดียวเล่นมา
ขยันพลิกขยันวนดีครับ ยังเอียงหัวแต่กับวนรับดี
มากำ
มาขวางเขาสิมากั้งเขาเพื่อนนี่
มาขวง เหงื่อแตกซาซาเลย
270 ผ่านไป
เฮ้ยตายแล้วนะครับ
ว่าครูมันไหลครูมันไหลเนาะ
โว้ยไหลอีหลีแล้วหมู่บ้านนี่
เอาบักไหล
ไอ้โดนมาบักไหลเนาะ
ไหล
ครับเดี๋ยวมากระทบเส้นทางขาวๆพี่น้อง
ไหล 400 วะ
พี่นางว่าให้ยางเมื่อว่าสั่นพี่นาง
จังเบิ้งนะครับ
เว้ย
บอกให้มาไล่ผมเด้
กำลังสีเข้ามาหาเริ่มจะเป็นเส้นทางขาวๆ
เจ้าคือเห็นแนวนั้นเจ้าคือเห็นแนวนั้น
ครูมันไหล
นะครับ
ไม่ได้ลอยหาพี่
ครับเข้ามาในกำลังสีร้อยต่อของเส้นทางขาวด้านบนนะครับ
ครูมันไหลลงแต่บางนี่มันไหลขึ้น
เคลื่อนโตเข้าไปเส้นทางขาวๆที่มันเป็นแสงตะเวนออกมาครับ
ขนาดหัวไฟบ่เปิด
แก้ถึงมองไงผมบอกลุงแต่เช้าแล้วว่ามันแก้หุ่ม
เนาะโอ้สุดยอดอีหลีนะครับ
300 ผ่านไป
สบายสบายสบาย
ผม อันนี้
นะครับ
หมุนตักหมุนวนตีเป็นวงแคบๆหัวบ่เปิด
ฝากถึง FC ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าอันนี้ไป เงาของไอ้ทางเจริญผู้ใดขึ้นหัวไอ้ทางเจริญ
อะยะ
สร้างสุดนี่มีแต่ลูกน้องเพิ่น
โม
แล้วลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์ลุงชัยเจริญขึ้นผู้ขึ้นยัง
มืออาญา
โอ้นี่ครับ
ผมกับมาใส สนับสนุนเพิ่นซื่อๆแต่ว่า
นะ
คอยจิกคอย
สร้างอยู่ปุ่นสร้าง
ใช่
วน
เจริญ
สร้างคือสองคนลูกศิษย์เพิ่นลูกศิษย์ลุง
20 ผ่านไป
นี่บ่
แม่นนี่คือสร้าง
โอ้ นี่ก็สร้าง
ผมคือผู้สนับสนุน
โอเคนะครับดีมากเลยนะครับผมว่าน่า
หมุนตี
ผู้ใด
สนับสนุน
เป็นวงแคบๆนี่แหละมันลงตรงที่นะครับแต่ว่าก็บอกกับพี่กับน้องว่ามันเหนียว
อยาก ให้ไปสร้างสีสันในประเพณี ติดต่อมาได้
นี่ติดต่อเพียวโปรดักชั่นนะครับผม
นะครับ 30 ผ่านไป
ติดต่อผ่านลุงหลอดก็ได้
นะ นี่นะติดต่อผ่านลุงหลอดกันได้นะครับลุงหลอดหูจักเกินนะครับเพียวโปรดักชั่นนะครับ
ครับอากาศเดียวนะครับขนาดลงบองามนะครับ
ติดต่อผ่านลุงหลอดสมมติว่าบังละ 15,000ลุงหลอด
ครับจังแจ้งให้พี่น้องฟังนะครับ40กับผ่านแล้ว
จ่ายมาให้ 20,000 บวกเงินจะพอให้
<laughs> ราคาพิเศษ
ครับลงกับบ่ได้ถือว่าลงงามนะครับ
<laughs> เอาแล้วราคาพิเศษนะครับผม
ชื่นมื่นก็ดีใจ
เพราะว่าหัวเปิด
ชื่นมื่นโอ้
แล้วครับ
หน่อย
ดีใจครับ
ตามลงมาเบอร์350
ผมไม่ได้ไรนะ
350นะเดี๋ยวเจ้าว่าข่อยบ่ได้ไรผมบ่ได้ไรเลือดนั่นผมหยังผมเห็นหยัง
ผมไม่ได้ไร
บ่ผมกำอยู่บ่
หมูกำก็ไม่ได้กำ
โอ้นี่ครับผม
เอามาจุดเฉยๆสืบสานประเพณีผมไม่เล่นการพนัน
นี่ แก้วนะครับผม
จริง
บักแพนไปใช่ล่ะ
ฝากไปถึง บิ๊กคนดีนะครับ
<laughs> บิ๊กคนดี
นี่บ่เปิดหัวนี่
ว่าเปิดดีวะ
นี่แบบบังไพ่บ่เปิดหัวนี่บิ๊กไอ้แบบมาเปิดให้หน่อยเพียง
มาสุวรรณหงส์เคลื่อนเลยครับสุวรรณหงส์ไม่ว่าท่านไปอยู่บ่
คันเปิดหัวมันสิได้หลายนะ
ว้าย
โอ้ยนะ
โอ้ยสังเวียนขึ้นฮอดแฮง
แบกแล้วไป
ขึ้นฮอดไอ้สังเวียนแฮง
ครับบ่ต้องให้รอนะครับบ่ต้องให้
โอ้ยนะ
สังเวียนโปรดักชั่นบวกสังเวียนป้าสด
รอท่านบักไฟผ่าน 70% แบกเลยนะครับ
จอดป๊อก
หยอกหยอกหยอก
บักไฟเปลี่ยนแปลงตัวบนฐานผ่าน
ตัวหางกันแล้ววะตัวหางกันแล้ววะ
กูหางมาผู้ใด
70-80% แบกเลยนะครับ
กับไอ้สังเวียนปลาสด
ไอ้เจ้าของไอ้เจ้าของ
อาจากของหยอกๆอ่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด
หยอกครับหยอกหยอกขอบคุณครับ
FC สวัสดีครับ
ครับทีมงานของ